เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนดอนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ จึงได้จัดพิธีถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมสัตบงกฎ โรงเรียนดอนทองวิทยา ในเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 โดยหลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน เตรียมความพร้อมร่วมพิธีณหอประชุมสัตบงกฎ โดยพิธีลงนามถวายพระพรและวางพานพุ่มทองพุ่มเงินตามลำดับได้แก่ นายจีรศักดิ์จันทร์พร รองผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา ลงนามถวายพระพรและวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะ ต่อจากนั้นจึงเป็นบุคลากรครูที่เข้าร่วมพิธีได้ร่วมลงนามถวายพระพรและวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะ หลังจากนั้นนางสาวบุษกรสุรเสียง รองประธานสภานักเรียนโรงเรียนดอนทองวิทยา ปีการศึกษา 2567 ในฐานะตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนดอนทองวิทยา ลงนามถวายพระพรและขึ้นวางพานพุ่มทองพุ่มเงิน ต่อจากนั้น ดร.สุวัฒน์ สัตย์ซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา ประธานในพิธี ได้เดินทางมาถึงยังบริเวณพิธี พิธีกรได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ลงนามถวายพระพร หลังจากนั้นประธานในพิธีขึ้นวางพานพุ่มทองพุ่มเงิน เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ แล้วจึงลงมาประจำเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคล หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และถ่ายภาพร่วมกัน ต่อจากนั้นจึงเป็นการแสดงธรรม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยพระอธิการเฉลยฉันทโก เจ้าอาวาสวัดเต็งสำนัก คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนดอนทองวิทยาเป็นผู้แสดงธรรม หลังจากรับฟังธรรมะเสร็จสิ้นแล้ว ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ในรัชกาลที่ 10 เป็นอันเสร็จพิธีถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ของโรงเรียนดอนทองวิทยา